ก็ถือว่าวันนี้ขอคารวะพี่ใหญ่ละกันนะครับ อย่าง Luna C นะครับ ที่เป็นแบบอย่างให้กับเหรียญมีมเนาะชิบะนะครับ ไม่สามารถที่จะต้านทานแรงเทขายได้ เนื่องจากบิตคอยน์ราคาร่วงด้วย และ Luna C สามารถแย่งเม็ดเงินไปได้ เดี๋ยววันนี้เราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้ SHIBA INU ก็อยู่ในช่วงหัวเรี่ยวหัวต่อที่สำคัญนะครับ เนื่องจากบิตคอยน์มีการเทขายและมีการแถลงการของเฟดด้วย รวมถึง Luna C แยก Market Cap ไปได้ด้วย ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เหรียญรุ่นพี่อย่าง Luna นะครับ เป็นแบบอย่างให้กับเหรียญมีมจริงนะครับ ที่จะเห็นเรื่องเกี่ยวกับฝูงชนกลุ่มคนนะครับ ที่เข้ามาสนับสนุนอย่างเต็มที่ ฉะนั้นวันนี้ SHIBA INU ก็ต้องขอคารวะรุ่นพี่ก่อนนะครับ เห็นแบบอย่างของรุ่นพี่แล้ว คราวหน้าเหรียญชิบะจะมาทวงบัลลังก์คืน เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ ก็มีหลายข่าวด้วยกัน เราก็ต้องไปติดตามทีละข่าวด้วยกัน เรามาดูเรื่องของกราฟก่อน เมื่อเรามาดูกราฟกันนะครับ เราก็มาเข้าสู่ในเรื่องของชิบะด้วยกันนะครับ ว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็ต้องบอกตามนี้นะว่าชิบะนะครับ แรงซื้อเนี่ยมาตาม บี ที ซี เลยนะครับ ถ้า บี ที ซี มีการร่วงลงไปอีกนะครับ ที่ หมื่นแปดหมื่นเจ็ดพัน ชิบะก็อาจจะร่วงลงที่ ศูนย์ ห้า ตัวประมาณ แปดพัน เจ็ดพัน หรืออาจจะลงไปถึง ห้าพัน ก็ได้ ซึ่งแล้วแต่เรื่องของตลาดด้วยนะครับ และความร้อนแรงของ Luna Classic ด้วย เนื่องจากตอนนี้นะครับ คนก็มีการถอนเงินไปเยอะมากๆนะนะครับ มีข่าวจากวงในเหมือนกันนะครับ ว่าบางคนก็ถอนออกมาเพื่อมาเล่น Luna Classic ก่อนที่จะเข้าไปซื้อชิบะใหม่อีกครั้ง ฉะนั้นดูจากเส้น เอ็ม เอ ซี ดี นะขณะนี้นะครับ ก็เส้นนะครับ สองเส้นเนี่ยก็ต่ำกว่าแนวมาตรฐานนะ คือแรงซื้อนะครับ ไม่ได้เข้มข้นเท่าไหร่นะ ในช่วงนี้มีแรงเทขายมากกว่าเท่านั้นเอง รวมถึงราคาก็ร่วงลงด้วยนะครับ ก็ไม่มีแนวโน้มนะที่เส้นมันจะพังผงกหัวขึ้นนะในขณะนี้นะครับ ฉะนั้นแรงซื้อยังไม่กลับมานะครับ ต้องรอข่าวของเฟดคืนนี้ก่อนนะ ประมาณ สองทุ่ม แล้วก็ต้องตัดสินใจได้แล้วล่ะนะครับ ว่าชิบะเนี่ยจะไปต่อได้หรือเปล่า ไปที่ราคาที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีแนวโน้มเป็นยังไงบ้าง ก็ขึ้นอยู่กับ บี ที ซี เลยนะครับ แล้วก็เงินสกุลที่เป็น ยู เอส ดี ที ก็เป็นตัวช่วยด้วยแหละนะครับ เมื่อไหร่ที่เงินโดยเฉพาะค่า ยู เอส ดี นะครับ ของของอเมริกาเงินดอลลาร์นะครับ แข็งค่าขึ้นก็เป็นไปได้เหมือนกันว่า ชิบะนะครับก็จะร่วงลงนะครับตามราคาตามแนวโน้มและนโยบายของตลาดนั่นเอง ฉะนั้นตอนนี้ใครอยากที่จะเล่นนะครับแนวรับก็อยู่ที่ประมาณ เก้าพัน นะครับ เจ็ดพัน ถึง เก้าพัน รอช้อนทีละไม้ได้ราคานี้เลยนะครับแนวต้านเราก็ต้องว่ากันอีกทีนะครับเพราะเรายังไม่เห็นนี่แต่ถ้า Bitcoin มีแรงซื้อกลับมาที่ดีขึ้นแนวต้านนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อย ประมาณนี้นะครับซึ่งชิบะยังไม่ได้ทะลุแนวต้านที่ หนึ่งพันสองร้อย ได้เลยทำให้ไม่สามารถที่จะประกาศตัวเองได้ว่าเป็น bullish นะครับอย่างแท้จริง ซึ่งการร่วงลงของ SHIBA INU นะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่คนจับตามองมากที่สุดว่าเอ้ยตกลงแล้วทำไมราคามันถึงร่วงได้ขนาดนี้นะครับก็มีบทความหนึ่งเขาให้เรื่องของ Burn Portal นะครับคือมีการกำหนดการเผาแหละแต่แรงซื้อไม่ได้เป็นไปตามที่กำหนดส่วนหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของตลาดด้วยตลาดของ Bitcoin เพราะว่าชิบะเป็น layer ที่สองนะครับไม่ยอมผัดขึ้นไป layer ที่หนึ่งฉะนั้นราคาจะต้องตามเหรียญใหญ่โดยปกติถ้าเกิดวาฬไม่ได้เอามาเล่นนะครับหรือเอามาร่อนในกระดาน Exchange ต่างๆนั่นเองนะครับและก็เสียดายว่า ตอนนี้ชิบะยังอยู่ในช่วงของต้องรอเหรียญใหญ่เท่านั้นนะครับและเรื่องของชิบะเรียงเนี่ยถ้าเกิดจะกล่าวเรื่องนี้เป็นไปได้ยากมากๆนะครับในเรื่องนี้นะอ่ะ โอเคครับเรามาดูช่วง หกสิบห้า วันที่ผ่านมาชิบะลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อตั้งแต่มีการเปิดโปรเจกต์ Burn Portal ในเดือนเมษายนนะครับชิบะมีมูลค่าในตอนนั้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์นะครับแต่ในขณะนี้มีการซื้อขายอยู่แค่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตัว เก้าพันเจ็ดร้อย ประมาณหรือ เก้าพันหกร้อย ประมาณนี้นะครับตามข้อมูลของ Coin Market Cap นะครับฉะนั้นการพิสูจน์การลดลงของชิบะมีการเพิ่ม มูล เขาเรียกว่าลดมูลค่าด้วยนะครับแต่ก็มีมูลค่าการตลาดอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดสามหก พันล้านดอลลาร์นะครับเมื่อ หกสิบห้า วันที่ผ่านมา ก็เราเห็นนะว่าราคาลดกันตลอดเลยนะครับ ฉะนั้นวันนี้มูลค่านะครับก็ประมาณ หกจุดศูนย์สอง พันล้านดอลลาร์นะครับก็มีการเพิ่มมาบ้างนะฉะนั้นมูลค่าของชิบะที่มาของตรงนี้มาจาก Sentiment นะครับตรงนี้ก็เป็นดัชนีเขาเรียกว่า Relative Support Index นะครับของชิบะก็ยังคงต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับและกลางอยู่ในช่วง หกสิบ วันที่ผ่านมาประมาณนั้นนะแม้ว่าเหรียญมีมอย่าง SHIBA INU นะครับจะมีการ อ่าเขาเรียกว่าราคาน่าจะมีการถอยบ้างนะครับ แต่ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ เมื่อพยายามข้ามผ่านแนวต้านเนี่ยนะครับ รวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับการเผาไหม้ของชิบะก็ไม่ได้ส่งผลต่อ อ่าการซื้อของชิบะเท่าไหร่เลยนะครับ ฉะนั้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเนี่ยกลับกลายเป็นว่าจำนวนผู้ใช้บนเครือข่ายลดลงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ฉะนั้นการเติบโตของ SHIBA INU ก็ยังไม่ได้สดใสสดชื่นนะครับ คงต้องไปดู อ่ารุ่นพี่อย่าง Luna นะครับ เขาทำยังไงนะ ให้เหรียญเนี่ยมันเป็นเหรียญ altcoin ได้นะครับ แล้วก็เติบโตนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ ก็ข้อมูลจากเซต อ่า Sentiment นะครับ ก็ระบุว่าจำนวนผู้ที่อยู่สร้างบนเครือข่ายก็มีการ อ่าลดลงมากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ฉะนั้นการเติบโตของเครือข่าย SHIBA INU ก็ที่มาจาก Sentiment นะครับ ตรงนี้ นอกจากนี้ปริมาณโซเชียลของชิบะก็ลดประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วย อย่างไรก็ตามนะ ตอนนี้ SHIBA INU ก็ เห็นแล้วนะครับว่า ไอ้ส่วนที่เขาแสดงความรับผิดชอบได้นะครับ คือ คือตามเหรียญใหญ่นั่นแหละนะครับ ดังนั้น ต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับว่า Bitcoin จะไปได้เท่าไหร่ ฉะนั้นในช่วงนี้นะครับ ถือมีข่าวดีอันแรกนะครับ ที่ SHIBA INU เนี่ยยังไปต่อได้ คือผลิตภัณฑ์พวกสายพวก Apple นะครับ หรือ Apple ทั้ง MacBook ทั้งอะไรพวกนี้นะครับ ก็ Bitpay เนี่ยเข้าไปนะครับ ในการเจรจา คือเป็นตัวกลางให้สำหรับแพลตฟอร์มของ Apple นะครับ เพื่อจะทำการชำระ หนึ่ง เหรียญนะครับ คือ Bitcoin พี่ใหญ่ของเรา และก็ SHIBA INU นั่นเองนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรนะครับ เราก็ต้องสามารถที่จะชำระเงินผ่าน SHIBA INU ได้นะครับ เพราะเขาจะมีการแลกเปลี่ยนนี่ ทั้งมือถือรุ่นเก่า MacBook รุ่นเก่า คุณก็สามารถที่จะใช้ SHIBA INU ได้เหมือนกัน ฉะนั้นไอผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ iPhone นะครับ มันก็มีหลายอย่างนะ ทั้ง New Age นะครับ เพราะว่าอันนั้นเป็นการขายเครื่องไฟฟ้าเนาะ หรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อันนี้ก็สามารถจะชำระได้ แต่ New Age จะเป็น เป็น อ่า เป็นฮาร์ดแวร์อย่างเดียวนะครับ แต่ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยก็จะเป็น Bitpay นะครับ หลักๆเนี่ย Bitpay น่าจะครองตลาดซอฟต์แวร์โดยตรงนะครับ ฉะนั้นคุณก็ คุณ คุณจะซื้อหรือชำระอะไรนะครับ ผ่านในแพลตฟอร์มก็ใช้ Bitpay ได้ รวมถึง Bitpay ก็สามารถที่จะชำระข้างนอกได้เหมือนกันนะครับ ในการซื้อไอ้พวก MacBook อะไรพวกนี้นะครับ iPhone พวกนี้ก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดเป็นพวกแพลตฟอร์ม ข้างในนะครับ Bitpay จะ pro กว่านะครับ ส่วน New แอท ก็สามารถที่จะชำระได้บางหน่วยบาง section เท่านั้นนะครับ ก็ข้อมูลเนี่ยมาประมาณนี้ อีกเรื่องของชิบะนะครับ ขณะนี้ก็มีการจับมือกับ Bitpay แล้วนะครับ เป็นแบรนด์ Breitling นะครับ เป็นนาฬิกานะสุดหรูนะครับ คล้ายๆกับ นาฬิกาชุดที่แล้วนะครับที่มีการจับมือนะครับ แต่อันนั้นอยู่ในโซนของอเมริกานะครับ อันนี้ก็ไม่ได้บอกโซนที่แน่นอนนะครับว่า Breitling เนี่ยให้ขอบเขตขนาดไหนนะครับ แต่น่าจะเป็น เขาเรียกว่าการประโคมข่าวมากกว่านะครับ เนื่องจากเขามีการบอกนี่ว่า Breitling นะครับ แต่จะรับเมื่อไหร่เนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง แต่ตอนนี้มีข่าวแล้วนะครับ ซึ่งการจับมือครั้งนี้ก็ผ่าน Bitpay นั่นแหละ มาข่าวต่อไปนะครับ คือชิบะกับ ApeCoin นะครับ ก็ ก็ถูก Coinbase นะ บรรจุในแพลตฟอร์มการชำระเงิน นะครับ เขาเรียกว่า Coinbase Commerce นะ อันนี้ข้อมูลมาจาก YouTube นะครับ ค่อนข้างเป็นทางการหน่อย เอาแหละ Coinbase Commerce นะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ ให้ผู้ค้านะครับ สามารถรับชำระเงินและบริการในสกุลเงินดิจิตอลได้นะครับ ได้เพิ่มการสนับสนุนนะครับ กับ SHIBA INU กับ Ape นะครับ ในรายการโปรดของชุมชนเลยนะครับ ของ Coinbase นะครับ ก็น่าจะทำลบพวก พี ทู พี อะไรพวกนี้ได้นะครับ ดังนั้นอย่างไรก็ตามนะ นี่ไม่ใช่ข่าวดีเกี่ยวกับแพลตฟอร์มของ Coinbase Commerce นะครับ แต่เป็นข่าวดีเกี่ยวกับตัวเหรียญต่างหากนะครับ กับแฟนคลับทั้งสองเหรียญนี้นะครับ เนื่องจากว่ามีการเรียกร้องของผู้ใช้นะครับ เกี่ยวกับคอมมิชชั่นนะครับ ที่สูง จึงตัดสินใจที่จะมีการอัปเดตเหรียญนะครับ ที่จะใช้ ที่จะใช้ได้ฟรีนะ ค่าธรรมเนียมถูกนะครับ และการบริการที่รวดเร็วนะครับ ถ้าเกิดผู้ใช้ต้องการชำระค่าสินค้าและบริการเหล่าผู้ค้านะครับ Coinbase Manage Manage นะครับ ก็จะมีการเชื่อมต่อนะครับ ฉะนั้น Coinbase Manage บริษัทก็ยังคงกล่าวอีกนะ เนื่องจากความผันผวนในตลาดดิจิตอลสูงนะครับ ฉะนั้นโทเค็นการชำระเงินน่ะจะถูกมีการเปลี่ยนแปลงคำสั่งอัตโนมัติ อันนี้ก็หมายถึงว่าเรื่องของราคาแหละนะครับ เพื่อให้ผู้ค้าได้รับจำนวนเงินที่แน่นอนในการแลกเปลี่ยนกับสกุลเงิน fiat เนาะนะครับ ฉะนั้นเขาก็เลยเรียกว่า Crypto to Fiat นะครับ โดยอัตโนมัตินะครับสำหรับผู้ค้าที่ต้องการที่จะใช้แพลตฟอร์มผ่าน Coinbase นะครับ ฉะนั้น Coinbase ก็มีเหรียญหลายเหรียญนะที่สามารถชำระเงินได้ตอนนี้ทั้ง Bitcoin Ethereum USDC ได้นะครับ แล้วก็ Litecoin Shiba USDT นะครับ แล้วก็ F นะครับ แล้วก็ บี ซี เอช คือ Bitcoin Cash แล้วก็ Dogecoin นั่นเอง ฉะนั้นตอนนี้นะครับชิบะก็ถือว่าเป็นเหรียญโปรดแหละนะครับที่จะสามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้นะครับคนส่วนใหญ่เขาก็เต็มใจที่จะซื้อขายกันแหละรวมถึง Coinbase เขาก็พยายามนะครับที่จะได้เหรียญชิบะมาครอบครองเหมือนกัน เรามาดูข่าวของ Baby Doge นะครับตอนนี้ก็ Baby Doge มีการพุ่งขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้น Baby Doge มีการเผาเพิ่มอีกประมาณ สิบสี่ ล้านล้านนะครับก็ถูกเผาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีการเผาขึ้นเรื่อยๆนะครับเหมือนกับการเรียกแขกนั่นแหละให้วาฬนะครับเข้ามาถือก็ถือว่าได้ผลนะในช่วงนี้นะครับ Baby Doge ก็มีแรงบวก ในช่วงตอนกลางวันนะก่อนที่ Bitcoin ราคาจะร่วงนะครับหมายความว่ายังมีวาฬซื้อใต้น้ำอยู่เท่านั้นเองนะครับฉะนั้นในรายงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับที่ผ่านมา มีการเคลื่อนย้ายนะครับเหรียญ Baby Doge เนี่ยจำนวนที่น่าจับตามองด้วยกันนะครับเนื่องจากว่ามีธุรกรรมดังกล่าวเนี่ยประมาณ สามสี่ ธุรกรรมด้วยกันนะครับฉะนั้นเหรียญ Baby Doge ในระหว่างนี้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนหน้านั้นนะครับมีจำนวนของเหรียญ Baby Doge เนี่ยประมาณ สิบ ล้านล้านเหรียญนะครับหรือ สิบ ล้านล้าน Baby Doge น่ะในระหว่างนี้นะภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็มีจำนวนนะครับ ประมาณ สิบ ล้านล้านเหรียญนะโดยชุมชนนะครับ Baby Doge น่ะ ก็ ตอนนี้อุปทาน Baby Doge นะครับที่มีหมุนเวียนเนี่ยเกือบ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถูกทำลายไปแล้วนะครับฉะนั้นจำนวนของ Baby Doge ตอนนี้อุปทานก็ เหลืออยู่นะครับประมาณอ่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน ล้านล้านนะครับ Baby Doge ฉะนั้นอุปทานเริ่มต้นของโทเค็นนะครับมีประกอบด้วยประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ พันล้านโทเค็นนะครับ ก็ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา Baby Doge นะครับก็มีการเผาไปเยอะมากนะโทเค็นเหลือ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะนะครับ ก็ สี่สิบหกจุดหกเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับจากอุปทานเนี่ยเต็ม steam นะคือ สี่แสนสองหมื่น นะครับล้านล้านนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน ล้านล้านนะครับประมาณนี้ก็ถือว่าลดไปเยอะนะ นะครับเหลือหมื่นล้านล้านเมื่อไหร่ผมว่าน่าจะเป็นจุดเดือดของราคาอีกช่วง ของอุปทานหนึ่งเหมือนกันนะครับก็ลุ้นด้วยกันนะครับ Baby Doge ตอนนี้ก็เตรียมตัวเร่งเครื่องเต็มที่แล้วไม่รู้จะเร่งได้หรือเปล่านะโปรเจกต์มันไม่เสร็จนี่มันมีแต่ความกาวแล้วก็เผาเหรียญนะครับฉะนั้น Baby Doge ตอนนี้นะครับก็ มีการพุ่งขึ้น สิบสี่จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อตอนกลางวันนะนะครับตอนนี้มันราคามันร่วงลงไปแล้วที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับตอนนี้เหลือราคาเหลือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หก ตัว ห หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด นะครับ โดยประมาณนะ ข้อมูลนี้มาจาก Coin Market Cap เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทางนะครับ ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาได้ที่เพจนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code มาให้ แล้วก็ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ผู้ที่ลงทุนนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อมาได้นะครับ เพราะว่าเรามีเพจนะครับ เราก็ลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ เราก็เรามีกลุ่ม Baby Doge ด้วยนะครับ มีกลุ่มชิบะและ Dogecoin ด้วย สนใจก็ทักมาเลยได้ที่เพจนะ อ่ะ เรามีหนึ่งสปอนเซอร์นะครับ ชื่อ เอ็ม ซี Miner Service งานเกี่ยวกับเครื่องขุดนะครับ คุณอยากจะซื้อเครื่องขุด ขายเครื่องขุด สามารถทำได้เลยผ่านทางนี้นะครับ และผมก็ย้ำนะครับว่า อ่า คุณจะฝากขุดก็ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเหมืองนี่นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาที่เพจนะครับ เดี๋ยวส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่า Baby Doge นะครับก็จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านก็จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ทาง เอ็กซ์ ที ดอท คอม หรือ เอ็กซ์ ที Exchange นะครับ ก็มีการแจก เอ็กซ์ ที นะ ตามจำนวนต่างๆนะครับ ตามรางวัลที่เขาให้ตั้งแต่ first prize second prize third prize นะครับ fourth prize นะครับ ก็จะได้ เอ็กซ์ ที จำนวนโทเค็นที่แตกต่างกัน แล้วก็มีอ่า ยี่สิบ random winner ด้วยนะครับ สำหรับผู้ชนะ ยี่สิบ ท่านนะครับ ก็จะได้ ห้า เอ็กซ์ ที token ก็จะมีลำดับในการให้นะ แล้วก็สเกลในการให้ด้วยนะครับ รวมถึง อ่า การแจกเนี่ยนะครับ จะเริ่มวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับ ประมาณเที่ยงจนถึงสิ้นสุดวันที่ประมาณ สิบเอ็ด กรกฎาคมประมาณ หกโมงนะครับ จี เอ็ม ที บวกเจ็ด ก็น่าจะเป็นเวลาของ ของทางบ้านเขานะ นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่เวลาในประเทศไทย เอาแหละ เขาก็มีการแจก เอ็กซ์ ที นะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับ อยากจะสนใจนะ ที่จะได้ AirDrop ตรงนี้นะครับ ก็แนะนำเลย ลอง อ่า กดเข้าไปที่ใต้โพสต์นะ นะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ สามารถเข้าไปตามเว็บไซต์ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อจะรับ เอ็กซ์ ที Token นะ ตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีทิปให้มีอะไรให้นะ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะ ก็ลองคลิกเข้ามาใต้คลิปได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ตรง description นะครับ ก็สามารถกดเข้าไปได้เลย เพื่อจะหาเอา AirDrop นะ จาก เอ็กซ์ ที ดอท คอม นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ